จากปักมันก็คงดันเข้ามาถึงนี่
ฟ้าแลบมัน
แล้วแต่นั้นไม่รู้เรื่องอะไรเกิดขึ้นละ อีกทีก็เป็นศพอยู่ตรงนู้น มันก็มาสร้างเรื่องทำเก้าอี้สบายนี่มีเหล้าวางตรงนี้ ที่มันไปบอกตำรวจว่ามันดีไปก่อนไอ้นี่คงนั่งกินเหล้า อยู่ตรงนี้แล้วก็เดินลื่นตรงนั้น นะ
มีเครื่องเสียง
นี่ ไม่ยาก ก็โอเคอยู่นะมันแมทกับบ้านมังคุดนะ
พี่อันนี้พี่จะเป็นทำเป็นฝาแลบด้วยไหมไฟ
ทำให้นั้นไม่ยากเดี๋ยวก็ว่านะแลบแบบแลบมากมันแลบระยะยาวขึ้นมาให้มันเห็นนะ
อ่าฮะที่ว่าไฟมันออกนะ
เป็นสโตกเห็นภาพเห็นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ แต่เราทะลุข้างนอกมากไม่ได้ ถูกไหมเพราะเราเดี๋ยวมันได้แมทบ้านนู้น
เงินประกันก็ต้องไปเคลียร์พี่ต้องไปคุยกับที่สำนักงานใหญ่
หรือก็ไม่เป็นไรนะเหมือนหลังบ้านอย่างนี้ก็ไม่แปลกนะ โอเค มันก็ จะตามสภาพนั้นมีของกลิ้งมีเลือดมีอะไรไป
มีด้วยเหรอ อย่างต้องมาดูบ้าน
มีเลือด
ค่ะ เอาออกได้นะคุณจะเอาออก
ของบริษัทอะไรฮะที่แต่นะ
คุณจะเอาออก
อะไรนะ TCC อันนี้เป็นอะไรนะครับ
ค่ะอันนี้เป็น
ตู้
มุมล้างชามค่ะไม่ใช่เป็นที่กาแฟค่ะ
หลอก อ๋อโอเค แล้วก็เปิดเล่นตรงนี้ได้ ใช่
เป็นเคาน์เตอร์